สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่หลักกิโลเนาะค่ะมาตามความฝันของอาจารย์ยาเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ เลขเพิ่นก็หลุดไปงวดเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้เฮามาตามต่อเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นสิฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะ ในงวดของวันที่1กันยา67เนาะค่ะเนาะไปนี่เพชรพารวยก็มาอยู่หลักกิโลเด้อค่ะเฮามาตาม ตัวเลขกับอาจารย์ยาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ยาเนาะค่ะเนาะ
ยานะคะมาตามแนวทาง ค่ะ
อาจารย์ยาหลักกิโลเนาะค่ะ
ครับ
ไม่ได้ตามงวดหนึ่งนะไม่ได้ตามงวดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
งวดหนึ่งกันยาก็มาตามให้ FC เหมือนเดิมนะคะ ที่หลักกิโลตาเซตาจันยายมี
วันนี้เปิดไฟนำบ่
ฮะ เปิดเหรอ
แจ้งบ่บัดนี้
แจ้งอยู่
โอเคตามความฝันอาจารย์ยานะครับ
ครับ
หมดที่แล้วไม่ได้ตามหมดที่แล้วว่าเข้าอยู่เนาะ
เข้าอยู่แต่ไม่ได้ปล่อยออกไป ขึ้นแต่บอร์ด
โอ้ขึ้นตะบอดไว้อ๋อ
ครับ ครั้งแรกมันมักอยู่
มาต
บัดนี้ ไปมาเลขมันหลายอาจารย์มาบัดนี้ทับของเจ้าของบัดนี้มักอันโต53ดิแฮง โอ้ย ใส่แต่53บะ076ถิ่ม เลขตัวนี้บ่ค่อยมักบอกเขาว่าเลขนี้บ่ค่อยมักบ่เอาดอก
อืม
เขาก็ทายเดี๋ยวสิทายไปซื้อเองเพิ่นว่า ขึ้นบอร์ดนะ
แล้วงวดนี้ฟันยังอาจารย์
วันนี้ฝันแล้ว เมื่อวันพระนะขึ้นไปขอกับตายาย จุดธูปขอ ว่าขอในเด้อตายาย ก็ขอ บัดนี้ เพราะว่า ตาเอ้ยประทานให้ลูกหลานแหน่ข้าพเจ้าขน่อยสิซื้อนะบ่มีเลขสิซื้อ เอ๊ะใส่ว่ามีคนสิมีคนมาซอยแล้วเพิ่นว่า
อืม
โอ้ก็คนซอยก็ซอยเนาะของผมก็ต่างหาก ยาย ให้บ่ได้บ่
อืม
วันนี้ผมก็คิดว่ามันดังอยู่แนมหน้ากันอยู่
เพิ่นบอกสิมีคนมาซอยแล้วติ
มีคนมาซอยแล้วเพิ่นว่า
อืมบ่ได้ถามเพิ่นติว่าผู้ใดสิมาซอยผมบ่ได้ถามเพิ่นติ
บ่ ได้ถาม ว่าสิซอยเพิ่นว่า ผมก็อยากได้ก่อนนะยาย เอ้ยถ้าเขาแล้วเขาสิมาซอยแล้ว เอ๊ะ ประทานให้ขน่อยบ่ได้บ่ครับ ได้อยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้คนละโตเพิ่นว่าสามตาเนาะตายาย ตาก็สองยายก็หนึ่งเนาะเพิ่นก็คนให้คนละโต
อืม
เพิ่นบอกสิให้อยู่ บัดนี้ มานอนบัดนี้เพิ่นบอกบัดนี้ ฝันบอก เลข ได้แล้วคนละตัวนั่นได้แล้ว ของตาเซตาจันได้แล้ว บัดตอนเช้าบัดนี้สิกวด นอนตื่นแล้ว ได้แล้วเนาะเลขได้แล้วบัดนี้ตื่นขึ้นมา สิมากวดแถวนี้แหละแถวหลักกิโลแถวนี้แหละใบไม้มันหลาย พอก้มไปใต้ศาลบัดนี้เห็นแบงค์ร้อย
บ่
แบงค์ร้อยก็บัดนี้ก็ก้มไปเก็บเอาใต้ศาล ไปทึกแบงค์ร้อยว่าเฮ้ยแบงค์ร้อยนี่คือมันลงมาได้ แบงค์ร้อยอยู่น้ำตาเซเด้นั่นอยู่น้ำผาขาวๆเนี่ย ผมเอาขึ้นไปไว้แล้ว มันอยู่ใต้ศาลตรงนั้น
อืม
อ๋อ
ต้องยามแมลงบ่เห็นได้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาคือเห็น ไอ้แบงค์ร้อยนี่คือมันของตาเซนะจำได้นะถ้า
เห็นรอย
หมายเลขจังซี่ บัดนี้เบิ่งแล้วขึ้นไปเบิ่ง โอ้ยมันบ่เห็น เฮ้ยคือมันแปลกๆจังซี่ ว่าแบงค์ร้อยคือมันลงมาได้อยู่ใต้ศาล ว่าตาเซเอามาให้บ่ให้เลขมาให้บ่ บ่มีเลข บัดนี้เลขเบิ่งหมายเลขมันมี 6 6 8 1 5 2นี่แหละ
68152
ครับ สงสัยตาเซเอาให้ตัวนี้บ่
แล้วเลขฟันนะ
ผมก็มัก นั่นแหละเลขฝันนั่น
ฟันตัวไหนอ่ะโชว์เลขเลยก็ได้จ้ะ
นี่มัน
โชว์เลขเลยก็ได้อ่ะ
โอ้กลับหาง
ครับ
กลับหัว
อ่ะ
นี่ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออนี่ อันนี้ของนี่ของตาเซ่
หงายขึ้นนิดนึง เคยงั้นแหละ
โอ้เขียนชื่อไว้หมดตัวเนี่ย
เขียนซื้อหมด
ครับเก็บไว้หมด
ตาเซยายมียายจันโอ้ตาจัน
ครับ นี่
1152ของใครนะของ
อันนี้1152นี่
ของตาเซ่
ของตาเซ่น้ำแบงค์ร้อย
ตาเซ่อ๋อ แบงลอย
ครับแบงค์ร้อย
ของตาเซ่หนึ่ง
ครั้งแรกได้ตัวนี้เนาะบอกตัวนี้
713
713 ยายมี่031ตา
ของตาเซ่
ใจมีแล้ว
จัน ตาจันให้ 061ตาเซบอกกันไว้ในเด้อ11เพิ่นว่า
อืม เอาล่ะ5152เด้อค่ะ
152นี่ก็ อันนี้บัดนี้ลง
เก็บแบ่งเนาะ
นี่แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยหมายเลขแบงค์ร้อย
100
อ
อืม
ที่อยู่ใต้
ืม
152
ศาลของตาเซ
อืม
เงินแบงค์ร้อยนี่ของตาเซได้นี่
จานบัง บังมือจานฟังนี่
วางไงแล้ว วันนั้นบ่ค่อยได้ แล้วเพิ่นมาเพิ่นคุยดังไหมเพิ่นมาบอกเลขนี่คุยดังไหมงวดนี้เพิ่นมา
หลังมันนั่งคุยกันเสียงดังอยู่
เพิ่นว่าจะไรบ้างเอาลองทำเสียงหน่อย
คนว่า ผมว่า ผมว่าก็ขอเนาะขอว่า เออให้ ขอเลขแหน่ขอบอกเบอร์แหน่ขอโชคครับ บอกโชคบอก ลาภแหน่ตายาย บอกว่าเออสิให้อยู่เพิ่นว่า ครั้งแรกเพิ่นว่าจังซี่ เอาเฮ็ดหยัง สิมีคนมาซอยเจ้าแล้วเพิ่นว่า สิมีคนมาซอยเจ้าแล้ว เดี๋ยวก็มาซอยดอกว่าเอ๊ะก็ของเขาเนาะยายให้ผมบ่ได้บ่ตายาย เออจังซั่นเดี๋ยวสิให้เพิ่นว่าคนละโตเพิ่นว่า
อืม
เออบัดนี้เพิ่นก็บอกเลขมา
โอ้เป็นตัวเลขเลย
บอกตัวเลขเลย
เขาคุยยังไงนะลองทำเสียงให้หน่อยดู
เอ้ยนี่ อันเพิ่นว่า ตาเซเพิ่นว่า เออ เอาเลยเพิ่นว่าให้ยังนึง
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเลยค่ะ
เลขเพิ่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
จ้ะโชว์เลยก็ได้จ้ะบ่เป็นหยัง
จำได้ นี่ของนี่
ครับ
713ของตาเซนี่
มันบอก713 เลยบอก
กันเอ้ย
713ครับนี่
ครับ
ยายมีก็ว่า031
ใจมีกับโยม
ไม่มีก็บ่ยอมให้คนละโตเลย
คนละโต๊ะเลย
วันนี้ก็ตาจันว่า061ตาเซว่าอย่าลืมกันในเด้อกันในเด้อ11เพิ่นว่า
เอาหันไปพุ่นบัดนี้
กันหนึ่ง
ครับ
หันไปทางนั้น
กัน 11
โชว์มีหนึ่งหนึ่งไอ้ที่วงกลมเลย
ครับ
ชอบสุดคือวงกลมไว้นี่บอก
ครับนี่ตัวกันครับนี่ กัน11ครับนี่แหละ
อ่าที่มีคนมาซอยนี่ น้องแต้วหรือเปล่า
บ่ฮู้ครับผมบ่ฮู้
แต่คนบอกว่ามีคนมาซอย
เขาบอกว่า มีคนมาซอย
คือดูเลขน้องแต้วจะตรงกันกับเลขอาจารย์ยาหรือเปล่าก็เราลุ้นกันนะครับ
ครับ ครับ
บอกจะมีคนมาซอยแล้ว
ครับคนมาซอย
เป็นเลข ตาเซแต่จันยายมีบอกทุกคนเลย จันไปเอาแบงค์มาดูเลยไหม
ได้
แบงค์มาดูเลยไหม
เดี๋ยว
เอาเก็บได้อีหลีบ่แบงค์ บ่แม่นฝันบ่
เก็บ
อ๋อ นี่คือว่า เก็บได้อีหลี อ๋อ เก็บได้แบงค์ร้อยจริงๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ
เงินมันอยู่หม้องนี้เองคือมันอยู่ข้างล่างได้ แปลก
อ๋อ
ที่เขาสิให้โชค
นี่ค่ะแต่
นี่ครับ
ย่าไปเอาแบงค์ร้อยมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
กวาดตอนเช้าเห็นแบงค์
เห็นแบงค์
น่าจะเป็นแบงค์พันเนาะ
ก็แบงค์กะโตเก่าๆเองอยู่ในเครื่องเอง
อ๋ออ่ะ
อืม
ครับคงอยู่นำตาเซ่เลยเงินแบงค์นี่
จาน อ่ะโชว์ตัวเลขหน่อย FC เพื่อความมั่นใจเห็นจริงๆครับ
ครับนี่ ครับนี่ เห็นแนมเห็นบ่เสีย
อ่านให้ฟังก็ได้
บางผมบ่
อ่านให้หน่อยนะ
นี่เดี๋ยวทางนี้เบิ่งก่อนเห็นบ่
เอาแค่สามตัวก็พอเนาะ
ครับ
ห้า
152แหม
อืม 52
152 อีหลีเดะ
ครับ
152
ค่ะ
เหลือเสือคือมันลงมาอยู่ใต้ศาลได้
จ้ะ
ขยายเก็บหน้าจอ
ขนาดผม
152
ไว้น้ำผาขาวพับยังมิดชิดอยู่
152นะคะเนาะ
อันนี้เก็บได้จริงๆแบงค์ตาเซ่บอก
เลขแบงค์
ครับแบงตาเซ่ที่จริงมันอยู่มองหันแหละน้ำผาขาวนั่นแหละ คือมันมาอยู่ข้างล่างได้
อืมตกลงได้เนาะ
ไม่เคยมีร่วงสักทีไม่เคย
ไม่ บ่เคยมีร่วง
อ๋อพับอย่างดีบ่ค่ะ
ครับยัง
พับไว้ยังซี่แหละพับผ้าขาวกับปิดยังซี่
อืม
สงสัยให้อาจารย์ยาโดยตรงเลยแต่ให้คนอื่น
ของตาจันตายายมีก็อยู่น่ะ
ครับแต่ถ้าเป็น
อืม
บัดนี้
คนอื่นเห็นเรียบร้อยแล้ว
เก็บได้แล้วเบิ่งเฮ้เงินนี่คือมันลงมาได้ ขนาดมันอยู่ผ้าขาวพับไว้ยังดี
นั่นละเขาสิให้โชคตาสิให้โชค
ตาจะให้โชคว่า
อันนั้นแหละยังว่า ผมก็แปลกอยู่
อาจารย์อ่านดังๆที่เรียกอะไรนะแบงค์
<coughs> มันจะมีจักโต1 2 3 4 5 6 7กันสมัยแต่กี้มัน7โตเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สมัยสู้มือมัน6โต
อาจารย์อ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะ
บัดนี้มันมี0 6 6 8 1 5 2
อืม
เอา
ตามนี้
ไทย152เนาะ
152นี่แหละ ผมยังเงินหลายอยู่เงินตัวนี้คือมันลงมาอยู่ใต้ศาลมันนี่เลยนี่152
มั่นใจ152
ครับมันใจเงินหา
มั่นใจ152
ครับ
ใจ
ชอบอาจารย์ยาชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวนี้แหละนี่
ชอบตัวนี้ 152
ครับ 152
อืม
ครับ
แล้วเลขตาจันตาเซยายมีให้นี่บ่ชอบบ่ค่ะ
บ่ค่อยชอบตัวนั้น
อืม
มักตัวนี้แห้งกว่า มันเงึดย้อนหยังเงึดมันอยู่น้ำผามันลงมาอยู่น้ำไตนั่นได้
อืม
มันบ่มีลมอีหยังเอาลงมา คือมันหูมองเอาไว้ บนมันบ่มีคนขึ้นมาง่ายดอก มีแต่ผมกับแม่บ้าน
ก่อนที่จบไปเบิ้ง ที่หล่นแป๊บนึงเดี๋ยวบอกไปอยู่ตรงไหนเห็นตรงไหนอ่ะ
ได้อยู่ ซี่เด้ มันคันมามันสิเป็นเบน นี่มันอยู่จังซี่หรือว่าฮู้ แต่สิมาเอามาขวดไม่ขวดก็อยู่หม้องนี้เลยนี่ ผมมาเห็นแบงลอยโอ้ แบงลอยมันมาทางไหน ว่าเก็บออกมาเก็บ ออกมาจังซี่เลยเก็บ ออกมายืนเบิ่งหม้องนี้โอ้ เงินของตาเซ่คือมันลมมันมาได้ยังไง
อืม
ลมก็บ่มีได้มื้อนั้น ขึ้นมาอยู่หม้องนี้ได้
หมายเลขนะจ้ะ
โชว์ตัวเลขตัวนี้เลยก็ได้ที่เขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้วก็ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ
นั่น นี่หมายเลข3ตัว
โชว์แล้วโชว์ที่
ให้แล้วให้ละ นี่ตัวนี้นี่
152
152นั่น
52
ครับ152นี่แหละ เหลือเสือแต่ตัวนี้แหละเงินแบงนี่แหละ ว่าตาเซียลงมาให้ แบบ เป็น ปริศนาหรือหยังบ่ฮู้ เหลือเชื่อ
นี่เนาะคะเลขอาจารย์ยาก็ให้ไปแล้วเด้อค่ะ เป็นเลขความฝันเนาะค่ะนะแต่แบงค์ร้อยนี่เห็นจริงเนาะคะตกลงมาข้างล่างจริงๆเนาะค่ะเนาะอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยในเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ